สวัสดีผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ พบกับคุณครูพิมพ์อีกเช่นเคย ในหน่วยการเรียนรู้ปริมาตรน้ำหนัก วันนี้ครูพิมพ์จะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ การประดิษฐ์ที่มีชื่อกิจกรรมว่า Shake Shake แต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมกัน เรามาเตรียมความพร้อมไปกับเพลง The Wheel on the Bus กันก่อนค่ะ ไปกันเลย
The wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheels on the bus go round and round, all through the town.
ตอนนี้เด็กๆก็มีความพร้อมในการทำกิจกรรมกันแล้ว งั้นเราไปเรียนรู้กับอุปกรณ์กันเลยค่ะ ไปเลย อุปกรณ์ ขวดน้ำ ข้าวสาร กระดาษ เอ สี่ กรรไกร กระดาษสี และกาวค่ะ ในขั้นตอนแรกให้เด็กๆเปิดฝาขวดน้ำออกทั้งสองขวดเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปให้เด็กๆนำกระดาษ เอ สี่ มาพับเป็นกรวย จากนั้นนำกรวยที่เราพับใส่ลงไปในขวดเลยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ จากนั้นหยิบช้อนขึ้นมาตักข้าวสารใส่ลงไปในขวดแรกประมาณสามช้อนโต๊ะค่ะ เมื่อเด็กๆตักครบแล้วปิดฝาให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นให้นำขวดน้ำขวดที่สองขึ้นมาค่ะ แล้วพับเป็นกรวยแบบเดิมเลย ขวดที่สองนะคะ เราจะใส่ข้าวสารไปประมาณสิบช้อนโต๊ะค่ะ เมื่อเด็กๆตักครบแล้วให้ปิดฝาให้เรียบร้อยเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปให้เด็กๆนำกระดาษสีขึ้นมา และนำกรรไกรมาตัดกระดาษสีให้เป็นแนวเส้นตรงตามในคลิปเลยนะคะ เด็กๆสามารถตัดตามจำนวนที่ต้องการได้เลยนะคะ เมื่อเด็กๆตัดกระดาษสีเรียบร้อยแล้ว จากนั้นให้นำกระดาษขึ้นมาค่ะ แล้วทากาวให้ทั่วกระดาษเลยนะคะ จากนั้นให้นำกระดาษสีมาตกแต่งลงบนที่ขวดของเราได้เลยค่ะ เด็กๆสามารถตกแต่งได้ตามจินตนาการเลยนะคะ เพียงเท่านี้ผลงานของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เด็กๆไปลองเล่นกันเลย
เรามาลองฟังเสียงกันเลยค่ะ
เด็กๆก็จะเห็นได้ว่าขวดน้ำทั้งสองขวดมีเสียงที่แตกต่างกัน เนื่องจากครูพิมพ์ใส่ปริมาณข้าวสารที่ต่างกันนั่นเองค่ะ ครูพิมพ์ต้องขอรบกวนท่านผู้ปกครองช่วยถ่ายคลิปวิดีโอในขณะที่เด็กๆทำกิจกรรม มาให้คุณครูและเพื่อนๆได้ชมกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูพิมพ์ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย